แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตโครงการคนละครึ่งและยิ่งใช้ยิ่งได้ คลังเล็งปลดล็อกเงื่อนไขคนละครึ่ง ยิ่งใช้ยิ่งได้รองรับสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คลังเล็งปลดล็อกเงื่อนไขคนละครึ่งเฟส 3 ยิ่งใช้ยิ่งได้ ให้ใช้จ่ายผ่านแพลตฟอร์ม Delivery ออนไลน์รองรับสถานการณ์โควิด -19 นะคะล่าสุดนางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง สำหรับกรณีการขยายสิทธิ์ให้ประชาชนในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 และยิ่งใช้ยิ่งได้ ใช้สิทธิ์ในการสั่งซื้ออาหารผ่านผู้ประกอบการแพลตฟอร์ม Delivery และทางออนไลน์นั้น ขณะนี้ยังไม่ได้มีการหารือในเรื่องดังกล่าวนะคะ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และจะหารือในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามคาดว่าจะทำการหารือเพื่อสรุปในเร็วๆนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่อยู่ที่บ้าน ซึ่งการใช้จ่ายผ่านระบบออนไลน์จะสะดวกมากขึ้น แต่ถึงกระนั้นการที่จะปลดล็อกเงื่อนไขให้ใช้จ่ายผ่านออนไลน์ได้ จะต้องมีการพิจารณาและปรับปรุงเรื่องระบบต่างๆ ให้มีความพร้อมก่อน คาดว่าน่าจะต้องใช้เวลาในการเตรียมเรื่องดังกล่าวนะคะ นอกจากนี้กระทรวงการคลังจะปลดล็อกเงื่อนไขการใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ด้วย โดยจะขยายยอดการใช้จ่ายสูงสุดที่จะนำมาคำนวณสิทธิ์บัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือ e-voucher ต่อวันในโครงการจากเดิม 5,000 บาทต่อคนต่อวันเป็น 10,000 บาทต่อคนต่อวัน ซึ่งการขยายยอดใช้จ่ายดังกล่าวจะเริ่มวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ รวมทั้งจะพิจารณาขยายระยะเวลาใช้จ่ายที่จะได้รับ e-voucher จากเดิมสิ้นสุด 30 กันยายน 64 จะเป็นสิ้นสุด 30 พฤศจิกายน 64 นะคะ เราได้เสนอเรื่องไปให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ตามพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาทแล้วคาดว่าสัปดาห์หน้า จะมีการเรียกประชุมเรื่องดังกล่าวอีกเพื่อสรุปข้อเสนอ ขยายวงเงินการใช้จ่ายโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เป็น 10,000 บาทและใช้จ่ายได้ถึงเดือนพฤศจิกายน 64 ให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด -19 ด้วยนางสาวกุลยากล่าวนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ คลังเล็งปลดล็อกเงื่อนไขคนละครึ่งเฟส 3 ยิ่งใช้ยิ่งได้รองรับสถานการณ์โควิด -19 นะคะ